ช่วงนี้ไปต่อกันที่จังหวัดยะลานะคะ ซึ่งจังหวัดยะลาค่ะเริ่มแล้วนะคะสำหรับงานแสดงสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจน้องมะเฟืองชวนช็อปของดี SME ชายแดนใต้ เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานน้องมะเฟืองชวนช็อปของดี SME ชายแดนใต้ เป็นงานจำหน่ายและแสดงสินค้าดีมีคุณภาพ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของผู้ประกอบการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือด้านการตลาดแก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ได้จับมือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดงานดังกล่าวขึ้นที่บริเวณสนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดยะลานำสินค้าทั้งอาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับ ของใช้และอื่นๆ ให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าคุณภาพคัดสรรมาเป็นพิเศษ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมแนะนำโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ Business Development Service หรือว่า BDS นะคะ การแสดงบนเวทีกิจกรรมส่งเสริมการขายแล้วก็อื่นๆ ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถแวะเวียนไปเที่ยวชมงานกันได้ โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองค่ะ